ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเกม Door Kickers Action Squad นั่นเองนะครับคุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมด่านสามผมถึงไม่ได้สามดาวนะครับผมไปส่องด่านหลังๆมาแล้วทุกคนมันมีคือยังไงโอกาสที่จะได้สามดาวคือมันยากนะครับเพราะงั้น ผมขอแค่ผ่านก็พอนะทุกคน ต่อจากนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับอย่าหาซื้อปืนใหม่นะครับ เพราะถ้าคุณซื้อปืนใหม่นะครับคุณจะปืนมันจะกากนะครับ เพราะงั้นคุณปืนเริ่มต้นเรามัน support perk ของ ตัวละครที่เราอัพมามากสุดแล้วทุกคน ด่านนี้ด่านเน้นฆ่านะครับเพราะงั้นเราไม่ต้องวนนะ เอ้ยเราจะต้องวนหรือเปล่าไม่ต้องครับเรายิงรัวๆได้เลยนะ เพราะเป็นด่านที่เราเน้นจ้วง นะครับนะ เราไม่ต้องสนใจครับว่าใครจะรู้สึกยังไงกับเรานะ อุ้ย เดี๋ยวผมเอาชีวิตรอดให้ดูเลยทุกคนไอ้ด่านระเบิดนั้นมันยากไป ทำเอาด่านพวกนี้ดูง่ายไปเลยทุกคน มันคนสร้างเกมเขาไม่ต้องการให้เราสามดาวตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะครับ ด่านในระเบิดนั่นน่ะ อุ้ยอืมอย่าหวังอย่าหวังที่จะมา backstab ผมได้ ผมไม่ยอมหรอกนะ ไม่ต้องมาบึ้มใส่ผมไม่ต้องมา double shotgun ใส่ผมโอเคไหม ไปยังไปยัง ไปยัง ไปยัง อุ้ยว่าแล้วมันต้องอยู่ อืม ผมคิดว่าผมนั้นสามารถรอดได้นะเนี่ย เลือดเพียงแค่นี้น่ะเหรอใช่ครับผมรอดได้ ด้วยเลือดเพียงแค่นี้แหละ โห ผมว่าผมพักคิวสักหน่อยก็ดีนะเนี่ย เพราะว่าดูท่าศัตรูที่ต้องกำจัดมันน่าจะมีมากกว่านี้ อุ้ยนั่นไงว่าแล้วเชียว มันมีมากกว่านี้จริงด้วย เป้งเป้ง เตะเปียง ปึ้ง รีโหลดจุ๊บ ตุ่มปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อุ้ย อ๋อ นี่ทุกคนเราคุณอย่าหา ย่อแล้วก็ยิงถังระเบิดใกล้ๆนะครับ จริงๆผมจะตั้งท่ายิงนะครับนะ แบบตั้ง ตั้งตัวยิงนะครับ แต่ว่า มันทำไม่ได้ไงทุกคน เล่นอะไรครับหืม งั้นเดี๋ยวผมเคลียร์ชั้นหนึ่งก่อนแล้วกัน อุ้ย อือหือ ใจมอง อือ แต่ว่าผมเราเสียงหน่อยก็ดีนะครับเนี่ย ประมาณสัก เอ่อ ผมขอปรับก่อน น่าจะประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะครับนะ โอเค เราขึ้นบนต่อเลยครับผม เปียง เปียง อืม เราต้องหาทางยิงยังไงก็ได้ให้มันโดน ในระยะนี้อย่างงั้นเหรอ อืม น่าสนใจดีนี่นะ ผมว่าผมขึ้นไปด้านบน อ้อมไปง่ายกว่าไหม อึบ ปึ๊ก จะ เพราะว่ามันง่ายกว่านะ แบบขึ้นไปด้านบนแล้วก็อ้อมเอาอะ โดดดึงจุบ เออ ช่างมันแล้วกัน ขึ้นไปด้านบนแล้วอ้อมเอาง่ายกว่า เพราะงั้นผมโดด ผมลงลิฟต์ล่างเลย แล้วก็ไปนั้นครับ ซึ่งยาผมอยู่ชั้นล่างเนาะ เพราะงั้นถ้าคุณนั้นจะมาเล่นเกมนี้ตามผมจริงๆเนี่ยทุกคน ผมแนะนำนะครับว่าอย่าหาซื้อปืน เอ่อปืน หลายๆประเภทของตัวละครนะครับ คุณซื้อแค่ปืนกระบอกนี้ คุณไม่ต้องซื้อปืนครับ คุณแค่มีแค่ปืนเริ่มต้นของตัวละครก็พอแล้ว คือผมคิดผิดที่ผมนั้นเลือกที่จะไปชั้น ชั้นอันนั้นก่อน เพราะว่าถ้าผมเลือกที่จะลุยชั้นแรกก่อนเนี่ยทุกคน ผมว่าโอกาสรอดเราเยอะกว่า เพราะว่าบางบางห้องอ่ะมันจะมีพวกตัวระเบิดออกมา มา จังๆเลยทุกคน เพราะงั้นโอกาสรอดเราอ่ะมันน้อยกว่าครับ เพราะเราเปิดไปตัวระเบิดพุ่งมาพุ่มเราล่วงเลยครับผมแบบ เราเปิดแล้วตัวระเบิดพุ่งมาเลยแล้วก็โอกาสรอดน้อยเนาะ เพราะงั้นผมเคลียร์ตึกนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย ขยันกันซะด้วยนะครับ อุ้ย ผมว่าพวกเขาน่าจะอยู่ด้านบนกันนะเห็นพวกนี้มันลงมาบ่อยเหลือเกิน เพราะงั้นผมคิดว่าพวกเขาน่าจะอยู่ด้านบนกัน อุ้ย เตะแม่ง งั้นเอาผมเอาห้องนี้เป็นห้องยาแล้วกัน ห้องนี้จะเป็นห้องที่ผมนั้นจะลงมารักษานะครับ แบบเลือดผมใกล้ตายผมจะมาลงมารักษาที่นี่นะ ในตึกหนึ่งนะครับนะ อย่าคิดจะมา backstab ผมผมไม่ให้ back หรอก แสดงว่าไอ้กระชั้นบนชั้นดาดฟ้าผมต้องใช้กระสุนเป็น กระสุนลูกโดดทุกคนเพราะว่าไปจบผิดผิด กระบอก เพราะกระสุนลูกปลายผมไม่ไหว ผมจะพยายามไม่เจ็บตัวแล้วกันนะ ใช้คำว่าจะพยายามนะครับนะ ผมจะพยายามเต็มที่ครับให้ตัวผมนั้นมันไม่เจ็บให้ได้มากที่สุดที่ผมทำได้ อย่าคิดจะมาแบ็คผมผมไม่ให้แบ็คหรอก ด่านนั้นเคลียร์ผมเหมาะสุดทุกคน ผมเคยมีประสบการณ์ใน chapter แรกๆมาก่อนครับที่เคยแบบว่า เดินผ่านประตูแล้วตัวระเบิดมันออกมาพอดีแล้วผมก็มองอะไรเงี้ย ผมมีประสบการณ์พวกนี้มาก่อนครับผมทำให้ผมนั้นรู้ว่า มีโอกาสไม่น้อยเลยที่พวกตัวระเบิดมันจะเดินผ่านประตูเรามาเนาะ แล้วก็มาบึ้มเราครับผมเคยเจออยู่ผมก็เลย มีประสบการณ์ไงทุกคนมีประสบการณ์ด้านนี้นะครับผมนะ อื้อหือนี่ยิงกันอีก มันจะมายิงกันได้อีกหนอ อู้ห้องนอนในสวยดีนี่เพื่อน ห้องนอนในสวยดีนี่ แต่ฉันคิดว่านายคงจะไม่ได้นอนแล้วแหละนะ อยากพุ่งมาเองอะครับ ปึ๊บปึ๊บโดดลง ผมฮิวไว้ก่อนดีกว่า ไม่งั้นผมมีโอกาสตายมากกว่าปกตินะ ถ้าผมไม่ฮิวไว้ เรียบร้อยครับผม ผมว่าสามดาวนะ นี่ไงสามดาวจริงด้วย ที่เวลาเคลียร์มันมันแล้วครับ อู้ เคลียร์โรงแรม อืม อืม เฮ้ย อุ้ย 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 ถ้าเราโดดลงไปเราตายไหม อ่า เกม เกมมันกันไม่ให้ผู้เล่นโดดอะทุกคน เหมือนเกมบอกว่า เฮ้ย เองอย่าโดดนะเว้ยหนุ่ม อือหือ มาสองด้านนี้ใครจะไปรอดครับ แต่ผมรอดไง แค่เกือบมองเฉยๆ อุ้ย ไอ้บ้า เอ๊ะ ผมว่าผมรอดได้ปะ ฮึบ เมื่อกี้เรา เราโดดขี้นี้ได้ใช่ไหม เฮ้ย ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าใช่ว่ะ เรารอดอย่างนี้ได้ โดยการโดดและยิง <laughs> สไตล์ Minecraft อย่างแท้ทรู เอ่อ เฮ้ย ปึ้ง ผมรอดได้ไงวะนะเมื่อกี้ เปี้ยง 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 โดดยิง เปี้ยง โคตรง่อยเลยทุกคน มาถึงตัวผมอะนะ ดูง่อยมากเลย โดดจริงงั้นเหรอ คิดได้ไงเนี่ย เออ ผมเคยแบบพยายามโดดตีใน Minecraft อยู่ แล้วมันก็โดดได้ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะสามารถทำนี้ได้เหมือนกันในเกมบ้านี้ อ้าว มันง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ ศัตรูมีอย่างน้อยทุกคน ด่านนี้นะครับ คือด่านกู้ภัยนะ ทำไม ทำไมพื้นที่นี่เหมือนโรงพยาบาลบ้างไม่รู้เด คฤหาสน์ใครวะเนี่ย คฤหาสน์สเปนเซอร์ใน ใน Resident Evil เหรอ อุ้ย โทษทีครับคุณผู้หญิง มือผมไวไปหน่อย ไปยัง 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 แจ๊ะ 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 ปุ๊บ ปุ๊บ ไปยัง โว้ว โอเค ผม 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 ผมรีไมค์กัน ผมว่าผมอาจจะต้องใช้เป็นกระสุนลูกโดดในตอนท้ายนะ ผมเตะแรงจริงทุกคน มันก็ระเบิดอยู่ดีไหมอ่ะ เพราะว่าผมจะต้องหาทางแบบว่ายิงยังไงให้ ให้แบบว่าตัวประกันเราไม่ตายครับ คือครั้งนี้เราเลี่ยงได้ทุกคน มันต่างจากไอ้ด่านกู้ระเบิดที่โอกาสที่จะเลี่ยงได้มันมีไม่เยอะมากขนาดนั้น เอ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันบ้าอะไรวะ ตัวระเบิดเหรอ อืม งั้นผมจะต้องคำนวณให้มันดีกว่านี้ โดยการที่ผมจำเป็นจะต้องเอ่อขึ้นไปชั้นบนก่อน ชั้นล่างเดี๋ยวค่อยคุย ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นจริงอ่ะ ชั้นบนก็ร่วงเหมือนเดิมเหรอ ตัวละครผมไม่รู้จะพูดยังไงละ ล็อกเถอะ ตัวละครเราล็อกเถอะ แล้วก็แบบ เอ่อ ล็อกอะไรนะ เมื่อกี้ตัวละครมีคนตายหนึ่งคนโดยตัวฉันเองแล้ว ควรจะพูดล็อกอะไรอะ ล็อกโยกันเลยหืม ไปยัง โอ้โห ก็ตายอยู่ดีเปล่าวะ อืม มันยากตรงที่ว่าปืนลูกซองผมมันทรงพลังเกินไป แต่เพราะทรงพลังนี่แหละ มันก็เลยถือว่าค่อนข้างง่าย สำหรับการจัดการและเคลียร์พวกศัตรู ไปยัง แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าอาจจะ อ้าว ปึ้ง ปึ้ง ไปคุณผู้หญิง คุณรอดแล้ว เดี๋ยวนะ อุ้ย เหี้ย อุ้ย เกือบ เกือบมอง โอเค กำลังพูดเลยว่าเกือบมอง แต่สุดท้ายก็มองเองในที่สุด นี่แค่ไม่กี่ด่านนะครับเนี่ย ยังเดือดขนาดนี้ อืม อยู่แฮนบ้านเองดิ อ้าว โทษ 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 ไม่สนเกินไปเหรอ มันบอกว่าให้ ยกมือให้เห็นแบบว่าอย่ายิงนะ แต่เมื่อกี้ผมแม่งกระหน่ำไปแล้วอะ กระหน่ำที่ว่านี่หมายถึงผมกระหน่ำใส่ตัวศัตรูจนศัตรูแม่งมองมาแล้วอะ คือ perk ไอ perk ที่ทำให้ศัตรูกลัวเราอ่ะมันดีนะทุกคน คือ perk เนี้ยมันช่วยให้เรานั้น รอดได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ยังไง อ๋อ perk เนี้ยทุกคน มันจะช่วยให้เรานั้น บางครั้งถ้าเรานั้นเลือกที่จะหนีศัตรูมันจะหวาดกลัวเราทุกคน ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดศัตรูมันจะหวาดกลัวเรา แล้วพอศัตรูมันหวาดกลัวเราปุ๊บ ฮึบ ชึบ ฮึบ โดด โดดฮึบฮึบ ไปยัง อุ้ยไปยัง โดดชุบ ฮึบ ไปยังอุ้ยเฮีย ยิงกูไม่ยั้งเลยเปรต แบบปั๊ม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 สับรัวเลยอะ สวัสดีหนูปึ้งปึ้ง แม่งผมจะตายว่ะทุกคน ผมกำลังจะตายนะครับคิวแม่มเลย ในเมื่อตัวประกันมันเยอะใช่ไหม ผมก็ยาอันเก่าผมคงจะไม่ได้ใช้ละ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เล่นอะไร เพราะว่าผมได้ใช้ยารัวๆแหละ เออเพราะงั้นผมขอพูดตรงๆแล้วกันนะครับ คุณไม่ต้องแปลกใจนะอุ้ยโอ้โห หันผิดด้านไอ้บ้า ด่านนี้มันก็ยาวเหมือนกันนี่ทุกคนที่ผมดูนะ มันยาวแต่มันเคลียร์ได้ช้าเพราะว่าหนึ่ง ตัวประกันมันค่อนข้างที่จะแบบว่า เยอะทุกคนแถมแล้วพอตัวประกันเยอะ เราก็ไม่รู้ว่านั้นจะรอดยังไงกันดีปึ้ง เนี่ย คือมันเหมือนเกมมันแกล้งผมอะ โอกาสที่เรานั้นจะรอดโดยที่ ตัวละครเรานั้นรอดจริงๆนี่แบบมีแทบเป็นศูนย์ครับเพราะว่า คือ เดี๋ยวอันนี้เรายังไม่ควรลงไป ปึ๊บเปียงเปียง มีทางอื่นไหม มันจะไม่นะ ระวังด้วยล่ะคุณผู้หญิงที่นี่มันไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ โอเคแม่ง เราไม่เข้ามาทางนี้แน่ ใครอยากจะเข้าก็เรื่องของเขาผมไม่เข้าเพราะคุณอย่าลืมนะว่าไอ้ตัวบ้าเนี่ยมันพีชีพเราได้ แล้วพอมันพีชีพใส่เราเราก็จะตาย แล้วพอเราตายเราก็จะตาย พอเราตายปุ๊บเราก็จะต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมด ใช่มัน ดูซับซ้อนดีนะว่าไหมทุกคน เออช่างมันทุกคนผมได้สองดาวช่างแม่ง ผมทนไม่ไหวละ เกมบ้านี่บางครั้งสามดาวมันก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างซะหน่อย ผมอัดตอนสิบโมงนะครับนะไม่ต้องสนใจนะ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องซื้อเกียร์มาเพิ่มเอาเป็นอะไรดี flashbang yes แล้วก็อะไร reload ไว บวก speed ฮะ บวก ศูนย์จุดห้า melee คืออะไรอ่ะ อ๋อติดอาวุธระยะประชิดโอเค ผมว่าผมซื้อเกียร์ดีกว่า ดาวผมก็เยอะ ผมผมว่าซื้อเกียร์พวกนี้น่าจะมีประโยชน์กว่า โอ้ผมมีเกาะ ไปยัง ไปยังโอ้ยไปยัง งั้นผมต้องเลือกระหว่างว่าผมนั้นจะใช้กระสุน ปืนอะไรมากกว่ากันสินะ อืมน่าสนใจ อุ้ย อ่า เอ่อกระระเบิด ผมมีอยู่ไม่ค่อยเยอะ เกาะผมเอาไว้กัน melee damage ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมผมแม่ง กันไม่ได้กัน melee อะ อืม smoke กันทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรา เพราะว่าไอ้เจ้าในดีสุดแล้วนะครับ ใต้ดินเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกันเลย แฟลชผมว่าผมมีอยู่สี่ลูกผมต้องใช้อย่างประหยัด แฟลชผมมีไม่เยอะมากขนาดนั้นโอ้ยเฮีย เจ็บเลยผมอะเจ็บจุกเลยทุกคน ช่างแม่ง โอ้โห ขยันยิงกูซะด้วย ขยันยิงผมซะด้วยนะ ไอ้ขวยเอ้ย อะไรเนี่ย โอกาสที่ผมจะรอดแม่งมีไม่ถึงร้อยเปอร์ด้วยซ้ำมั้ง อะไรวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วยิงแม่งเลย บางด่านเราไม่จำเป็นต้องพยายามรักษาภาพพจน์สามดาวไว้ก็ได้ ผมคือเจ้าหน้าที่นะ บางครั้งเราต้องมีการพลาดแบบว่า ปล่อยให้ตัวประกันตายบ้างสิ การที่ไม่มีใครตายเลยมันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นง่ายๆนะคุณ เพราะงั้นช่างหัวมันเลยผมไม่สนใจแล้ว เอ่อเฮ้ยอะไรวันนี้ โอเคทุกคนผมคิดว่าเราเอามาต่อใน part หน้ากันดีกว่านะครับผมนะ ก็นะครับก็สำหรับเกม Door Kickers Action Squad part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผมไว้ตามไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับนะ บ๊ายบายครับผม